ทุกคนฟัง ปิดเพลงก่อน เราจะเล่นแค่2 turn
ใช่2 turn
2
ถ้าได้เล่นต่อ
ใช่
ถ้าเสียเกิน2 turn เลิก
ใช่
เพราะเป็นจำนวนเงินที่เยอะมาก
ครับลุงเอ้ยเขาซื้อครับลุง
แป๊บนึงกูเล่นบาคาร่าอยู่เดี๋ยวโทรกลับบอกมันก็ได้
อ๋อโอเคครับได้
2 turn นับได้กี่คนนับได้
นับให้2
จับกลุ่ม5ไหมครับ
8 10 12 14
กำลังวิ่งมาด้วย
15 16
กำลังวิ่งมาอีกเยอะเลย
20อ่ะ
น้าดำอยู่นู่นเหรอ
เท่าไหร่วะ ไอ้รอบหนึ่งที่เราได้เราจะได้เท่าไหร่
คนก็
ประมาณ
ได้เยอะมาก
ถ้า20คนก็400,000
แต่มันแทงกันไม่ครบนะเนี่ยเพราะว่าโต๊ะมันแค่นี้ไง มันต้องยืนแบบละเอียดอ่ะต้องกดค่อยๆกดอ่ะค่อยๆกดอ่ะต้องค่อยๆกดพร้อมกันอ่ะถ้ากด
กี่คนนับดิกี่คน
ไม่ทันแน่นอน
กูจะได้กดเงินมาถูก
รับนู่นรับนู่นรับนู่น อะไรมาครบอ่ะ
กี่คนกี่คน
อ่ะหมดแล้วใช่ปะ3 3 3 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 คน
8ก็รอบละ360,000
กูบอกเลยนะถ้ารอบนี้ไม่มีปัญญาจ่ายเขาเครดิต ไม่มีแล้วก็ไม่มีใครให้ยืมแล้ว
โอ้ยเราไม่เคยอยู่แล้ว เราแค่เชื่อมั่นพวกเรา
เราห้ามแพ้แล้วเราต้องคืนเงินให้เร็วที่สุดถ้าเราไม่คืนเงินเร็ว เครดิตของกูก็จะไม่มีอีกแล้วจะยืมเงินใครก็ไม่ให้ เขาก็จะเหม็นขี้หน้าด้วย
ทรงกำลังสวยเลยไพ่ banker ย้ำไปออกเยอะๆ เชื่อมั่นในพวกเราเว้ย
ไปต่อแถวต่อแถวต่อแถวแล้วเอาเงินเข้ามาทีละคน
มานี่แล้ว
ต่อแถวยืนไกลๆนะแล้วเข้ามาทีละคน
20พอดีครับ20พอดี
พี่มีที่10ขายไหมครับ
ขยับไปอีกใครไอ้โจ๊กไอ้เหี้ยนี่มึงไม่เข้าใจภาษาคนไงสัตว์
1M ครับพี่ 1M
ใครได้แล้วไม่ได้ยินครับนะ
ออกมารอข้างๆอ่ะ
เรา
ไม่จะแทงแบบดูไพ่หรือว่าไงอ่ะ
แล้วเราแทงแบบเลือกฝั่งของพวกเราโหวต
เชี่ย
เราจะไม่ดูเราจะเชื่อมั่น มีโอกาสแค่ 33.33%
แต่ถ้าเกิดเรารู้หน้าเสมอแล้วเราก็รวย
แทงเสมอไหมวิ่งรอบเดียวแล้วแทงเสมอเลยได้ก็คือรวย
ไม่เสมอก็400,000รอบละ400,000
มหาเศรษฐี
ออกมาข้างนอกที่ออกมาข้างนอกมันเดี๋ยวเลขมันเป็นเข้าไอ้นี่
เรามาอยู่ในจุดนี้แล้วเนี่ย
ไอ้ที่มึงอย่าลืมนะเราได้ comeback นะ เรา comeback กันมานะ
ใช่ครับ บาคาร่าฆ่าใครไม่รู้แต่ไม่ฆ่าเราแน่นอนแค่นั้นแหละ
มึงเชื่อมั่นเว้ยพี่ให้โอกาสตัวเองทุกคนไปดูหน้าไพ่หนึ่งครั้งไป
ไม่เอาสุดท้ายมันก็ต้องโหวตอยู่ดีพี่ไปดู
ได้แล้วก็มึงต้องโหวตไงมึงต้องรู้ไงว่ามึงจะเลือกอะไรไง
ไม่พลังในเราพี่ไม่ดูนะ
หาดู
สวัสดีครับลุง
ให้ดูหน้าไพ่
สวัสดี
โชคอยู่ที่เราครับลุง
โอเคมาทุกคนมารวมตรงนี้เร็ว
พวกดูไว้มึงเคยเป็นหนี้แบบกูป่าวะ
ดูเสร็จแล้วมารวมตรงนี้ดูเสร็จแล้วมารวมตรงนี้
เท่าไหร่ครับลุงตอนนี้ที่มี
17 ล้านกูเป็นหนี้อ่ะ
โอ้โห
ฟังดีๆนะหน้าดีเจเลยนะ
เท่าไหร่ฮะ
หน้าดีเจนี่นะ
ไม้หมดกับไม้หมด
อ่ะ
400,000
แม่งเอ้ย
ฟังนะฟังนะฟังนะ ซ้ายมืออัวนะดูซ้ายมือว่าอัวชี้นิ้วซ้ายมือนี้คือ player ตรงกลางคือเสมอขวามือคือ banker
ขอดูลายไพ่ก่อน
อย่าไปดูดิแจ็ค
ให้ดูลายไพ่หนึ่งครั้ง
แจ็คเชื่อกูถ้าดูไพ่ยิ่งเสียเว้ยแจ็ค
จะเขวมันจะเขว
แจ็คมันจะเขวเว้ย
มันก็ ผลโหวตอยู่ดี
ขวาอะไรนะครับขวาอะไรนะ
พี่เดเอาเป็นป้ายไหมเผื่อกันลืมเนี่ยป้าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
banker
พี่จะเป็นตลอด
แบนเท่ากับรวย
ตลอดซ้ายมือคือ player ตรงกลางคือเสมอขวามือคือ banker
อ่ะ
ไปดิ
player กินเต็ม
จริง
ตรงข้ามไอแวนเท่ากับรวย
banker มันได้นิดเดียวดิ
20,000ได้40,000
โอเคทั้งหมดคือ player ทุกคนลุย
player
ต้องกดดีๆนะ
เดี๋ยวลุกไหนลุกไหน
อย่าเพิ่งกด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 
เอากุญแจหน่อย
มันกดกันไม่ได้
กระเป๋า70กระเป๋า70
อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะครับ
อย่าเพิ่งกด
เกมหน้าใช่ไหมเกม
ทะเบียน
เกมหน้า
ทะเบียน588
แป๊บนึงพี่ผมเล่นไพ่อยู่พี่
เกมหน้า
เกมหน้าเกมหน้า
ขายรถอ่ะ
เกมหน้า
โอ้ยยังไม่ออกแล้วด้วย
โอ้แล้วมันเพิ่งออกไป
มันเบิ้ลมันเบิ้ลมัน
ไม่ต้องสอน
อย่าลังเล
อย่าลังเล player
ไป player
เอาเว้ย
ไป
เต็ม
หมดเลยเหรอ
หมดเลยต้องเปิด
ไป เราจะรวย
ครับ
ใช้เวลาใช้เสียงในการเรียน
25 คน
โต๊ะ
มาดิมาดิเฮียมาดิมาดิมาดิสัตว์มาดิ
มาดิเชี่ย
มาดิพอ กลับไป
เลิก
มาฟังเหมือนเดิมมาฟังเหมือนเดิม
ขอคัดแป๊บนึงได้ไหมขอกุญแจรถหน่อย
กุญแจรถเลขอะไรพี่
588
พี่โน่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ UQY 588ใช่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 
เลขอะไรพี่
UQY 588กระเป๋า70ครับ
เราได้มาเท่าไหร่เราได้มา400,000
ครับผม400,000ครับ
เอาไง
ห้ามคิดเยอะ
จะได้ต่อใช่ไหม
ใช่เล่นต่อแล้วต้องเล่นต่อ
เล่นต่อเราได้ไง
ขอ5 turn ถ้าได้ขอ5 turn จบแล้วพอ ฟังดีๆต่อจากนี้จะเปลี่ยนซ้ายมือจาก player เป็น banker ตรงกลางคือเสมอขวามือคือ player
turn นี้จะลงเท่าไหร่ครับ
20,000ลงทีละ20,000ลงได้ทั้ง20,000
คือ player กินยาวครับ
player กินเต็ม
player มันได้
ซ้ายมือคือ banker ตรงกลางคือเสมอ
player มันได้เต็มหน่วยนะครับ
ไม่ถ้า player
player กินเต็มนะครับ
player นะครับ player
ก่อนถ้า banker
ทุกคน
มันไม่เต็มก็
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วผลออกแล้วไป banker ทุกคน
เราปัดเกิดได้ขอให้ได้ก็พอ
ไป
รอบหน้า
ไม่ใช่รอบนี้ไม่ใช่รอบนี้
รอบนี้เปล่า
ไม่ใช่รอบนี้
รอบนี้ไม่ได้
รอบนี้รอบนี้รอบนี้
รอบนี้รอบนี้รอบนี้
banker banker banker
banker รอบนี้
มาดิเฮียมาดิมาดิ
เฮีย
เฮียอะไรวะโต๊ะไอ้สัตว์โต๊ะมึงเฮียอะไรวะไอ้สัตว์ถามมึงหน่อยเฮีย
ไม่ได้เก่งทำหมาอะไรหรอกไอ้เหี้ยจะมึง
เฮียอะไรโต๊ะ
เก๋
ไอ้เหี้ย
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าอย่าใช้คำว่ากูบอกแล้วเลยเชื่อเหอะ
เอออย่าใช้อย่าใช้
เหี้ยนี้ดิ
เสียก็เสียเสียก็เสียเสียก็เสีย
หน้าเสมอมาหน้าเสมอมาหน้าเสมอมา
มาซ้ายมือคือ player ตรงกลางเสมอขวามือคือ banker ครับ
กูเสมอ
โอ้โหเฮีย
เฮ้ย
รวยอ่ะ
เฮ้ย
กูบ้า
ผมบอกก่อนนะมีเกมก่อนนะว่าพังนะเสมออ่ะพังนะ
เฮ้ยมัน
ผมไม่แนะนำวันนี้เตือนแล้วเตือนแล้วนะ
ผมว่า player ว่ะ
โอกาสไม่ออกแน่นอน
ฝั่งนี้ player ครับ
โอกาสที่จับเสมอโดยมั่วๆไม่ออกแน่นอนต้องดูหน้าไพ่
เอกฐานแล้ว player ครับปฏิ
ซ้ายมือ player นะโอเคไป player
มาดิเฮีย
มาดิไอ้สัตว์
ลงได้ครับลงได้ลงทัน player
ทันแล้วดิ
ทันลงเลยใช่ปะ
ลงเลยลงเลย
ตอนแรก
อย่าลังเล
อย่าลังเล
ไปไป
เฮียอะไรโต๊ะโต๊ะมึงไป
จะมีเฮียอะไร
ไป
ขอถามหน่อยโต๊ะมึงมีเฮียอะไรเสือมึงพูดดิติดตามไปหา
เฮ้ย
ไปเลยไอ้เฮีย
เฮียอะไรวะเนี่ย
อย่าลังเลต้องทบ
อย่าลังเลอย่าลังเล
เราต้องทบ
เรียกหลวงพ่อโสธรกันหลวงพ่อโสธร
แป๊บนึง
ยังเหลืออีกไม้หนึ่งลุงเราเสียเราเสีย400,000ตอนนี้เราก็ลืมว่าลุงจะเล่น2ไม้2 turn
800,000
อีกหนึ่งแค่800,000
โอ้โห
แค่800,000
งั้นมึงก็ช่วยบอกเลย
อย่าลังเล
คนละ200,000ดิคนละ200,000ดิได้ป่ะคนละ200,000ดิ
เงินบอลน่ะ
ก็คนละ200,000ไงก็เดิมพันเหมือนกันไงเดิมพันเหมือนกันไง
ไม่เสียติแต่ถ้าเราได้เรารวยนะ นี่เสียติ
ต้องทบพี่ถ้าเสียเราต้องทบ จะได้ไม้ทบ
โอเคคนละ200,000ไป
นะไปแค่นั้นแหละ
เก็บตรงไหนย้ำตรงนั้นเขาว่า
ที่ใจ
ทฤษฎีนี้ใช้ไม่ได้กับการเล่นขนาดนั้นเนี่ย
ไม่แต่ก่อนนี้เราก็ได้นะ
ว่ารอบนี้ถ้าเสียเลิกเหอะ
มาตามที่กูต่อมา
เลิกอยู่แล้วเลิกอยู่แล้วมึงไม่มีเงินให้มึงแล้ว
ไม่เหลือเงินแล้ว
มา
แล้วก็ไปดิ
ปกติเราดูหน้าไพ่ไงปกติเราดูหน้าไพ่ไงแต่นี่เราใช้ดวง
ดูหน้าไพ่กันไหมล่ะ
ไม่ก็ให้โอกาสไปดูหน้าไพ่ก่อนแล้วก็จะมาแทงอะไรก็แทง จะมาแทงอะไรก็เลือกเอาตามตัวเองอ่ะโหวตตัวเองไม่เอาตามเพื่อนอ่ะ ขออย่างเดียวขอเชื่อมั่นตัวเองให้ผลโหวตมันเป็นแบบความคิดตัวเองอ่ะ แล้วอันไหนเยอะสุดเราไป
ไม่แล้วในแก๊งเราไม่มีใครเซียนเลยเหรอแบบเซียนไพ่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่
เซียนไพ่ก็ได้นะ
อย่างนี้
ที่บอกว่าประชาธิปไตย
เอาประชาธิปไตยถ้าบอกตามเซียนไอ้เหี้ยนั้นรับผิดตายนะไอ้เหี้ยบอกก่อนนะแก๊งกระทืบตาย
ไอ้เต๋มาจ่าย
เยอะชัวร์
อ่านมาหมดแล้วไงกูถึงไปเล่น
ดูจากแถวแล้ว200,000ไม่พอ ดูจากแถวแล้ว
อย่าไปสงสารอะไรเลยฮะผมจะบอกให้ คุณผมจะบอกให้คุณมีเงิน100 ล้านอะคุณถือเงิน100 ล้านไว้และคุณไม่มีหนี้คุณจะสนุกไหมครับอยู่ในประเทศอะ คุณมีทุกอย่างคุณมีเงิน คุณไม่มีหนี้ แล้วคุณจะเล่นไปเพื่ออะไรครับคุณรวยอยู่แล้วอะ คุณจะสนุกป่ะ ผมถามหน่อย
ตัวเนี้ย
มันพี่มัน
เจ็บตรงไหน
เสียตังค์ไม่ต้องเสียตังค์
คนฟาร์มคนที่ฟาร์มเขาเบื่อไหมอะสมมตินะวันหนึ่งพี่โนไม่ได้ฟาร์มไอ้สมไม่ได้ฟาร์มเขาจะทำยังไงอะคอนเทนต์ฟาร์มก็ไม่มีชีวิตไม่มีหนี้ถูกต้องไหมฮะ คอนเทนต์คือคนมีหนี้ คอนเทนต์ของคนฟาร์มคือหนี้ คือสร้างหนี้ เฮ้ยใครมีอาหารบ้างกูจะตายแล้วขออาหารแดกหน่อยเลขหนึ่งพี่
มีลุงแม็คกี้ลุงเล่นอะไรนะ
มึงแข่งกันเลยกูไม่มีตังค์ให้ใครแทงแล้วเอาไปดูเสร็จยังมาเร็วเดี๋ยวจะยืนโหวตให้แต่ไม่มีตังค์แทงแล้วหมดละ ไปดูกันหนึ่งทีความคิดตัวเองนะ
ว่าไง
พี่แบงค์ออกนะเมื่อกี้ banker ออกนะเมื่อกี้ banker ออกนะ
หมดแล้ว
คุณไม่ต้องสงสารใครครับ เพราะว่าผมจะบอกให้ เพราะว่า คนฟาร์มในนี้ก็ช่วยฟาร์มเหมือนกันใครไม่ช่วยฟาร์มก็จะโดนพวกพี่พี่หรือว่าโดนไอ้สมโดนพี่โนด่าเองนะใครไม่ฟาร์มอ่ะ
แบงค์อยู่ไหนแบงค์อยู่ไหน
นี่แบงค์อยู่นี่แบงค์อยู่นี่
แบงค์อยู่ตรงนู้นพี่เสื้อแดง
แบงค์อยู่นี่แบงค์อยู่นี่
อ่ะกูแบงค์
นี่ banker ตรงกลาง
อยู่ผม
ตรงกลางเสมอ
ถ้าเราเมื่อกี้ player นะ
นับก่อนนะ
banker ชัวร์
2 4 6 8
ฝั่งนี้
2 4
ฝั่งนี้แปด
6 8 10โอเค ไป player ครับ
โอ้โห
ทุกคน
ชัดเลยแม่งเลยเมื่อกี้ player ออกไปแล้ว
โชคดีโชคดีโชคดีทุกท่าน
เฮ้ยโชคดีที่เราได้อยู่
ได้
มุมสวย
ตานี้ลงเลยใช่ป่ะมาดิเฮีย
เฮ้ยไพ่สวยอยู่
เท่าไหร่20,000เลยเหรอ
20,000ใส่ไปพี่ใส่ไป
มาดิเฮียมาดิเฮียมาดิสัตว์
ตรงเฮียเลยวะ
ไอ้เจ้ามึงก็ไม่เท่าไหร่หรอกเอาจริง
สัตว์ไอ้
มึงก็ไม่ได้หรอกไอ้
มึงก็ยืนหงำเหงือกอยู่งั้นไอ้สัตว์
ไอ้เฮีย
มึงก็
หงำเหงือกอะไรสัตว์
ไอ้สัตว์มึงก็ยืนแบบเหงื่อเปียก
ผมว่าต่อเลยไหมครับหรือจะไปถาม
รอพักช่วงแป๊บนึงพัก
ได้
ได้
เชี่ยดีใจ
คืนทุนพี่คืนทุน
คืนทุนละ
คืนทุนละคืนทุนละเริ่มใหม่
เต๋ค่อยๆใจเย็นไว้ใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็น
มันจะเล่นไปก่อนละไม้หนึ่งนะอันนั้น
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปก่อนไหม
ผมเช็คให้อยู่
เดินไปดูเดินไปดู
ผมเช็คแล้วผมเช็คแล้วผมเช็คให้ผมเช็คให้ครับผมเช็คให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปครับ
ไม่ต้องดูหน้าไพ่คนเขาจะจำหน้าไพ่เขาจะไม่จำแล้วว่าตาต่อไปจะออกอะไรตาที่หลังออกอะไรเขาจะดูหน้าไพ่ให้ไปดูหน้าไพ่และความคิดตัวเองมา
player สามว่ะ
ซ้ายมือ player ตรงกลางเสมอ
งั้นกูไป banker ไป banker แล้วกัน
เอาความคิดตัวเอง
อันไหน player
แนวตามเพื่อนซ้ายมือ player ไอ้ซ้ายมือ
banker แจ็คกี้อ่ะ
เกอร์ผม banker ผม banker ผม
ตรงกลางเสมอขวามือ banker
ผมไม่รู้ว่ามังกรที่นี่แม่งน่าเป็นไงดิเฮีย
ขอนับก่อนแล้วกัน2 4 6
banker แดกว่ะ
2 4 6 8 10 2 4
เท่ากัน
8
เฮ้
player
ว่ะ
เอ๊ะ
ไป
ไปไหนไปไหน
เราดู
ไปไหน
player player
นี่ไม้นี้เลยเราไม้นี้แหละ
เฮ้ย
ใส่เลยป่ะ
เฮ้ยอยู่เพียวอยู่
เป็ดจะทัน
สวยอยู่
ไหลมันไหลมันไหลไหล
ไหลเชี่ยว
ไหลเชี่ยว
player
ไหลเชี่ยว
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 player นะ
ไปแล้ว
player ใช่ไหม
มาดิเฮียมาดิสัตว์มาดินรกไอ้เฮีย player มาดิสัตว์เจ้ามึงก็ไม่เท่าไหร่หรอก
เออมึงก็ไม่ต้องเยี่ยม
กูแดกซ้ำกันตอนเนี้ย
เนี่ยเฮีย
กูแดกไส้สัตว์
มาดิ
ไม่ต้องงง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 ไม่ต้อง
ไอ้เหี้ย
มึง
หา
สัตว์มีเหี้ยอะไรวะโต๊ะกูถามมึงหน่อยสัตว์
มาดิเหี้ยมาดิ
เหี้ยมาดิสัตว์ไอ้โง่
เริ่มมาแล้วไม้
ได้
เชี่ย
โต๊ะคิดว่ามีเหี้ยอะไร
กู60,000แล้วกูมี60,000แล้ว
มาดิเหี้ยมาดิ
ขออีกแค่3ตาจากที่เรา5อีกที่เราต้องชนะอีก4ตาขออีกแค่3ห้ามพลาดเราเสมอเราแพ้ได้2 3เนี้ยเราต้องชนะ2แพ้1แล้วเรา
ถูก
ถูก
เฮ้ย
ไอ้ใครตายคนตายนี่
สกอร์เป็นไงข้างนอกดูดิ
ไอ้หยอยพี่ตีมีไอดี
เขาเช็คกันอยู่ป่ะมีคน
เช็คดิเช็คดิ
วิ่งไปเช็คอยู่
ดูหน้าไพ่ได้นะ
เป็นไรตายอ่ะ
ขอดูให้
ให้ดู
เดี๋ยวไปหนึ่งมือ
ว่าน้ำเงินไหลเชี่ยว
ไอไทยมีปะ
นั่นใช่น้ำเงินอีกแล้ว
มังกรยาวเลย
ไปตัด
มังกรเหรอ
ตัดแล้วใจเย็นใจเย็นบอกแล้วความคิดตัวเองความคิดตัวเอง
ครับความคิด
ซ้ายมือคือ banker
เขาแค่มาบอกหน้าไพ่เขาแค่มาบอกหน้าไพ่เฉยเขาแค่บอกหน้าไพ่
เฉยใจเย็นคิดเองนะ
ซ้ายมือ banker ขวามือ player
ไหน banker ครับ
ไม่ซ้ายซ้ายมือ banker
ซ้าย banker ซ้าย banker
banker ใช่ไหม
ตรงกลาง
ใช่ขวามือ player
player พี่โนเลือกดิ
เดี๋ยวกูนึกก่อนดิกูว่าแบงค์ว่ะ
ใช่ผมก็รอผมคิดไปกันเหมือนกันครับ
โอเคแบงค์
ไปเยอะไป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 
มาดิมาดิมาดิสัตว์มาดิมาดิเหี้ยมาดิ
มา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 
มาดิมาดิมาดิ
มามา
ใส่แบงค์เหรอ
แบงค์แบงค์แบงค์
banker banker
เท่านั้น
เชี่ยแบงค์มาว่ะ
หน้าสวยหน้าสวย
มาดิมาดิ
ไป
มาดิสัตว์มาดิมาดิเหี้ยมาดิสัตว์มึงก็เลยมีเหี้ยเหรอไอ้สัตว์ไอ้โง่เหี้ยนี่ต้องเหี้ยเหรอไอ้เจ้าไอ้โง่ดูกูแดกซะวันเนี้ยไอ้สัตว์มาดิสัตว์มาดิ
เหี้ยมาดิมาดิ
มาดิเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยฮอปฮอปฮอป
ก็ไม่ได้มีเหี้ยหรอกไอ้สัตว์มาดิเหี้ยมาดิสัตว์มาดิโง่
เชี่ยเอาว่ะ
อุ้ยเหี้ยสัตว์แหกปากครับ
ไม่ได้สัตว์
อินไปหน่อย
ถือว่าตอนนี้มี80,000ครับ
มันเกินไปเปล่าครับมันเกินไปเปล่า
ตอนนี้มี78,000ไอ้สัตว์ไปแดกตก2,000เหี้ย
อะไร
ทุกคนครับฟังดีๆฟังดีๆต้องการชนะอีกแค่หนึ่ง
โอเค
อีกแค่หนึ่งแต่ห้ามแพ้อีกแล้วแต่ถ้าชนะตานี้และชนะตาหน้าอีกทีนึงถือว่ากำไรแล้ว
บอกก่อนครับถ้าพ่ายคือ banker 3นะ banker 3
โอเคซ้ายมือคือแบงค์ซ้ายมือคือ player ตรงกลางเสมอขวามือ banker
ซ้ายซ้าย play ขวา banker
ให้มันจบที่ player เว้ย
แต่ถ้าจบที่ player อันนี้เราจบละ
ไหน player นะ player
แต่ player ฝั่งไหน
player ละอย่างงี้สรุปละ
โอเคขอโชคดีไป player
ไป
player
ไปไปมาดิเหี้ยมาดิไอ้หมวยมาดิเหี้ยมาดิสัตว์
มึงพูดดิมึงพูดดิเจ้ามึงพูด
เฮ้ย
ตอบดิตอนหน้า
ตอบดิมึงตอบดิเหี้ย
พูดดี
มาดิสัตว์มาดิเหี้ยมาดิสัตว์มาดิเหี้ยมาดิสัตว์
ไม่ใช่มึงแจกกับไพ่มึงพูดด้วย
ไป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  ไม่รู้ ขอให้โชคอยู่ที่เรา
ก็มา
อย่าลังเลอย่าลังเล
ด้วย
มา
เจ้า
พูดอ่ะมึงพูดดิเวลากูแดกตามมึงมึงก็หงอมดิมึงก็หงอยดิเหี้ยมาดิ
อะไรกูถามมึง
แดกไฟแทงข้าวมาดิ
มาดิ
มาดิ
ขวาขวาขวา
ไปไปไปปากกาเพื่อน
ปากกา
ไม่เป็นไร
ต่อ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 
อย่าแผ่ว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 
ไม่เป็นไร
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
เต็มหน้าเลย
ไม่เป็นไร
เสมอน่าเล่นว่ะ
โอเค
เสมอคนน่าเล่น
ทุกคน แพ้มาใช่ปะแพ้มาใช่ปะ
แพ้
โอเค ฟังดีๆฟังดีๆครั้งนี้คือครั้งสุดท้ายไม่ว่าจะแพ้หรือชนะพอ
โอเค
ถือว่าเสี่ยงมากแล้ว ตอนนี้เราอยู่บนความเสี่ยง
กูว่าเสมอ
ใจดีๆครั้งนี้หน้าไพ่ไอ้ไม่ใช่หน้านี่เหมือนเดิมคือซ้ายมือ player
กูว่าเสมอถ้าจะเสี่ยงก็เสี่ยงไปให้สุดเว้ยเสมอ
ลุงความคิดใครความคิดมัน เพื่อน
จบที่รุ่นเรา
มังกรยาวเลย
จบที่รุ่นเรา
จบที่รุ่นเรา
ให้มันจบที่ตรงนี้
ตานี้ก็ต้องเลิกอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
ใช่เออต้องเลิก
จบที่รุ่นเรา
ตาเมื่อกี้เลยนะ
ดีได้ไม่ถ้ามึงชนะตานี้กำไรนะ
มึงรวยขี้เหี้ยถ้าเสมอ
ไม่ครับอันนี้ผมขอเสริมครับลุงเอาเศษที่เราได้ไหมครับ ถ้าลงเสมอเศษนั้นลงไหม
กล้าลง
8,000
88,000
8,000อ่ะใช่มันมี18,000อ่ะ
18,000
18,000ก็ได้แล้วแต่
18,000ก็ได้
ตกลงอะไรเนี่ย
แต่ถ้าเสมอ
8-1
นะวิธีก่อน
ซ้ายมือ player
มัน8-1เลยนะเว้ยโทนี่
6 8 8คนขวามือคือ2 4 6 7คน ตรงกลางคือ2 4 6
เฮ้ยไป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 กู
อ่ะโอเค
นี่
player โชคดี
ไป
ต้องเสมอเลยเหี้ย
เฮ้ยมาดิสัตว์มาดิมาดิสัตว์
แดงเก้า
ลงเลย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 
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไป
แดงแป๊ด
มาดิ
เสมอออกเชื่อกูทุกคน
มาดีก็มาดิโต
มาดิมาดิ
แล้ว
ไม่ใช่
มาดิสัตว์ก็มาดิ
ทำหน้า
มาดิสัตว์เอาดิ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 บีบคอดิบีบคอดิบีบคอดิ บีบคอดิ
อะไรปะ
ไปเลิก
กำ
ไอ้เหี้ยโตบัฟ
ไม่ถ้าเลิกเสียตังค์2,000นะ
เสีย
เสียตังค์2,000นะถ้าเลิก
เฮ้ยแม่งแดงก่ำเลยตั้งแต่
เหี้ยแม่งแดงก่ำเลย
ตอนนี้เราเสียประมาณ40,000
เราเสีย2,000
อันนี้เราขาดทุนปะ
ถ้าเอาไว้เท่าทุนใช่ตอนนี้ขาดทุน
ไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไร อันนี้พี่200,000พี่ยอมให้ลุงก็ให้อยู่แล้ว
ใช่กูให้อยู่แล้วสุดท้าย
คำสุดท้าย
โทรไป
เหมือนเดิมซ้ายมือ banker ซ้ายมือ banker ซ้ายมือ banker ขวามือ player
เสมอ
ซ้ายมือ banker ขวามือ player
ไม่เอาทิ้งทวนนะไม่เอาทิ้งทวนนะน้องไม่ขอทิ้งทวน
ซ้ายมือ player ฝั่งผมใช่ป่ะ player ฝั่งผม
ต้องไปต่อใช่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 
player ยกมืออยู่
เชื่อใจพวกเราไว้ทุกคน
เฮ้ยเชื่อใจลุงครับ
เชื่อใจเชื่อใจ
เชี่ย
ตรงเนี้ยใครยืนอยู่
ต้องมีบ้างเว้ย
แต่เสียใจด้วย player โชคดี
มึงจะจบที่ player จริงเหรอไอ้เหี้ย
เด็กก็คู่กัน
ตอนหน้าตอนหน้า
ไปตาหน้า
ตาหน้าแบงค์รอบต่อไป
เก้า banker ปเก้าเอามาสามแต้มไหม
ไม่ใช่
เสมอปะวะ
ไม่นะตอนนี้ผมว่า
เฮ้ย
player หน้าสวยหน้าสวยอีกแล้ว
สวยสวยสวยตาสวยหลังสิวเฮีย
ไอ้หน้าสวยสุดมีสิวตลอด
บีบหน่อยก็ดีนะเจ้าบีบหน่อยก็ดี
พูดดีๆนะพูดดีๆนะสัตว์พูดดีๆนะมึงอ่ะพูดดีๆนะมึงอ่ะเจ้าเฮียแจกดีนะมึงอ่ะ
เชี่ย
ทำได้มึงโดนกูทืบนะ
ตีกำแพงได้สัตว์ตีกำแพงได้
เพใช่ไหม player ใช่ไหม
player ต้องมา
ตีกำแพงได้สัตว์ตีกำแพงได้สัตว์
ไอ้แจ็คมึงตบบ้องหัวให้น้ำหนองมันไหลสัตว์
เอาหน้าหูไม่เท่ากันแล้วมึงเดี๋ยวกูตบแล้วกูตบเฮียนี่
สัตว์
เฮ้ยเฮกันหน่อยดิ
กินนี่กินนี่
ได้ต่อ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 
ได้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 
ยังไงมันกลัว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 น้ำหน้าหูไม่เท่ากัน
รีบถามรีบถาม
อื้อหืออ่ะโอเค
ต้องรีบตัดสินใจ
ขออีกตาเดียวถ้าชนะพอนะหยุดแล้วนะไม่เอาแล้วนะโอเค
โอเค
ซ้ายมือ banker ขวามือ player
player ฝั่งผมนะ player ฝั่งผมครับใช่ปะ player ฝั่ง
ใช่ player ฝั่งโทนี่ player ฝั่งโทนี่ซ้ายมือ banker
โอ้โหชัด
เอาไอ้ชัวร์ไอ้ชัวร์ไอ้ชัวร์มาขอนับก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
2 4 6 8
เออมั่นใจตัวเอง
2 2 4 6 8 9โอเค banker ครับ
โอเคไป
อุ้ย
มั่นใจใส่ไป
วิ่งมาทีมวิ่งมาทีมมาทีมเอ้ยสวยสวยสร้างให้สวยสร้างให้สวยสร้างให้สวย
สวยหลังสิวเหมือนเดิม
สวยจริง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 
สวยจัดสวยจัดจัด
อะไรวะเนี่ย
ไปตอนนี้
มาดิมึงแจกดีๆนะมึงแจ็คบ้องหูขวามัน
เพื่อนบัฟมันไปเพื่อนบัฟมันไปบัฟมันไป
เชี่ยมีเหี้ยอะไรมึงพูดดีมึงพูดดี
เงียบนะมึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเป็นใบยังไง
ไม่ใช่เออไม่ใช่มึง
เป็นใบยังไง
บิดไปบิดมามึงแจกดิ
เฮ้ย
มาดิ
ไปสามไปสามไปสาม
ไปสาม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 
สามขาไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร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 ไม่มีลุ้นพี่ไม่มีลุ้นพี่ไม่มีลุ้นพี่
เรียบร้อย
บินเลยครับบินเลย
แม่งมังกร
เป็นไง
เป็นมังกรมา
อ่ะเอาไม่เป็นไรตอนนี้เร็วๆเลยซ้ายมือ player ขวามือ banker
ซ้ายมือ player อ่ะเอาฟังผม player ครับ
ไหนไหน
ไม่รีบวิ่งเถอะงั้นรีบวิ่งไปเถอะงั้นผมบอกให้
งั้นไม่เถอะงั้นไม่เถอะ
player เลย
รีบเร็ว
player เลย
ไม่น่าทันไม่น่าทัน
มังกร
ไม่น่าทัน
มังกรของเรา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้
สวยเลยสวยเลย
ใช่ปะ
player มังกรของเรา
player
player นะ
ต้อง player
เฮ้ยกว่าโดนว่ะเย้ย
สัตว์แจ็คมึงอย่างเงียบดิ
เดี๋ยวเพื่อน
มันคมฝันเราละ
ผมมันครบละมันสับกองแล้วให้มันสับให้ไอ้นี่ละ
มันผวาแล้ว
ใช่ใช่
เปลี่ยนหน้าแล้วเปลี่ยนหน้าแล้ว
ลุย
แจกดีๆดิ
มันเปลี่ยนสำรับแล้วเปลี่ยนสำรับให้แล้วเพื่อน
พังบ่อนแล้วมั้ง
ก็เสมอออกว่ะ
ทำลา3-1เว้ย
เอาอยู่เอาอยู่
3-1 เอาดิ
ใบนี้ขอดีๆสาม
บดมจุกรูเชี่ยจวดรถจวดดำเชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยเต้าป่วย
ทายเกมไอ้เหี้ยเอ้ย เสมอ
เสมอ
เออผมบอก
เอาทุน
เสมอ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  ถ่ายเกม
แบบที่ลุงบอกอะ
ไม่เรามีเงินเหรอเราหมดแล้วนี่
เหลือ19,000
18,000
เหลือ8
18,000 18,000
เราลงเราได้เยอะ
18,000สุดท้ายอ่ะพร้อมซ้ายมือคือ player ขวามือคือ
เดี๋ยวก่อน
banker
หลวงพ่อโสธรไปแล้วนะพี่ตีดูดิ
ไม่อย่าท้ออย่าท้อเขาบอก
อย่าท้ออย่าลังเลอย่าลังเลอย่าลังเล
ซ้ายเพขวาแบงค์ใช่ไหม
แล้วตรงกลาง
ซ้ายมือเพ
เสมอ
เสมอ
เสมอละ
เสมอใส่ไป
โอ้ยเสมอมันเพิ่งออกไปเมื่อกี้
ไอ้ผมเสมอ
เสมอออกแล้วเหรอ
เสมอมันเพิ่งเสมอเมื่อกี้
มันย้ำได้พี่มันย้ำได้
มันย้ำมันย้ำ
ย้ำเอาไปไอ้เหี้ยจัดไป
ย้ำเลยเหรอ
เสมอใช่ไหม
ใช่เสมอกัน
เสมอใช่ไหม
เหี้ย
หมดเลยนะ หมดเลย
หมดแล้วตายแล้ว
18,000
ไอ้อย่าคิดมาก
อย่าลังเลอย่าลังเล
กลับไปแล้วเราจะได้ตังค์กลับไป
คนละ180,000คนละ180,000
อย่าลังเล
จะเอาจะเอาจะเอา
ไอ้เหี้ยมึงอย่ากลัวเด็มึงอย่าผวาเด็มึงอย่าผวาเด็มึงอย่าผวาเด็ไอ้เหี้ยมึงผวาเด็สัตว์มึงผวาเด็โง่มึงอย่าสั่นเด็เหี้ยมึงอย่าสั่นเด็มึงอย่าสั่นเด็มึงอย่าสั่นเด็ไอ้มึงอย่าสั่นเด็
หมดไอสัตว์หมดสะกดง่ายไอ้เหี้ย
800,000ไอ้เหี้ย
800,000
ป่ะ800,000อร่อยละ
ไปทำงานเหมือนเดิม
พี่โดขายรถไปยังพี่
พี่ตีหมด
พี่ดอ
อยู่ไหนวะ
พี่โดขายรถไปยัง
800K
พี่โด
ฮะ
ขายรถไปยัง
ไม่ลุงอยู่ไหนอะ
นี่ไงอยู่นี่ไง
ขายแล้วขายแล้วขายแล้ว
เลขหนึ่งโอนมาเลขหนึ่ง
โอ๊ยตกน้
โอนมาเลยพี่ในตามก็โอนได้
ำเลขหนึ่งนะ
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง